สวัสดีครับ Eat Around Bryan นะครับ ก็วันนี้เป็น EP พิเศษนะครับที่ ทำขึ้นมาผมเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยทั่วโลกเองเนี่ยก็ต่างได้รับผลกระทบจาก การระบาดของไวรัสโคโรนาหรือว่า covid19 นะครับ ซึ่งทำให้ชีวิตในหลาย ๆ ด้านนะครับ กระทบกันไปงั้นไบรอันขออนุญาตมาอัปเดตชีวิตตัวเองนิดนึงนะขออนุญาตแบบไม่ได้เป็นเรื่องกินสักเท่าไหร่ คือเรื่องกินเรื่องของการทำ Eat Around Bryan ช่องนี้ก็เริ่มผลกระทบแล้ว เพราะตอนแรกเนี่ยวางแผนว่าจะเดินทางไปต่างประเทศหลาย ๆ ประเทศด้วยกัน ซึ่งแบบจองตั๋วจองโรงแรมแล้ว แล้วกะว่าจะไปถ่ายร้านต่างๆ คือทำ research list ไว้หมดละ แต่สุดท้ายคือจะต้องแบบเททริปเหล่านั้นไป เพราะว่าเนื่องด้วยสถานการณ์นะครับ แล้วก็ บางอย่างก็ไม่ได้เงินคืน แต่ก็ต้องยอมเพื่อรักษาชีวิตรักษาสุขภาพของเราไว้เนาะ ทีนี้ก็ นอกเหนือจากเรื่องของช่อง Eat Around Bryan แล้ว ก็คือนั่นก็ทำให้ผลกระทบคือว่าตอนนี้คลิปที่สต็อกเนี่ยจะพยายามค่อยๆ ทยอยปล่อยไปเรื่อยๆนะ ที่เห็นคลิปทุกวันนี้ไม่ใช่ว่าแบบโอ้ยออกไปวิ่งเล่นเดินเล่นในช่วง covid19 ไม่ใช่นะฮะ ก็คือเราถ่ายสต็อกไว้ ฉะนั้นเราก็จะพยายามเต็มที่ที่ ปล่อยเรื่อยๆ จนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้น ถ้ามันยังอยู่ในระยะที่ ยังคงต้องแบบกักตัวเก็บตัวอยู่เนี่ยก็อาจจะต้องแบบลองปรับดูว่าทำอะไรได้บ้างนะครับ เพราะว่าอัปเดตสถานการณ์ที่เมืองที่ไบรอันอยู่นะ Canterbury ที่ อังกฤษเลยกันละกันนะครับ ก็ ตอนนี้เนี่ยนักนักเรียนไทยหรือเพื่อนๆเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือกลับประเทศไทยกันหมด มีอยู่ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ยังอยู่ที่นี่รวมถึงไบรอันด้วย คนก็จะถามว่าทำไมไบรอันไม่กลับเกิดอะไรขึ้น ก็ต้องบอกก่อนว่า คือถ้า เรา เรียนหรือว่าทำภารกิจของเราเนี่ยอยู่ในช่วงกลางๆ หรือช่วงที่คิดว่าปีหน้าเรายังสามารถที่จะกลับมาได้เนี่ยเราก็จะกลับ แต่ตอนนี้เราอยู่โค้งสุดท้ายแล้วฮะ เรานั่งคิดหลายๆอย่างว่าเออเราไม่กลับดีกว่า เพราะหนึ่งเราได้ ทำงานนะครับ สองก็คือเราก็คิดว่าเราจะต้องแบบมาทำเรื่องย้ายบ้านย้ายออกถาวรอีกขนของกลับประเทศไทยนั่นนู่นนี่นะครับ สามถ้ากลับเมืองไทยต้องกักตัว สิบสี่ วันนะครับ แล้วก็ไม่อยากกลับบ้านเพราะว่าที่บ้านมีทั้ง หลานอายุสามขวบ พ่อแม่ วัยสูงอายุทั้งคู่นะ คุณพ่อเนี่ยแปดสิบห้า คุณแม่เจ็ดสิบห้า ซึ่งเป็นกลุ่มเสี่ยงนั้นเราไม่พร้อมที่จะเอาเชื้อไปให้พ่อให้แม่เรานะ ก็เลยตัดสินใจว่าเออ อยู่ที่นี่ คราวนี้ผลกระทบชีวิตอะไรบ้าง หนึ่งคือเรื่องของการเรียน ตอนนี้คือติดต่อออนไลน์ทั้งหมด ไม่ได้เข้าไปทำงานที่มหาวิทยาลัยอีกแล้วนะครับ มหาวิทยาลัยปิดนะ ช่วงนี้คือติดต่ออาจารย์คือออนไลน์ทั้งหมด แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะได้สอบจบออนไลน์ด้วย ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์มาก คนหลายคนบอกว่าเนี่ยการเรียนเรียนแบบทำวิจัยอย่างเงี้ยเนาะ มันก็จะต้องมีอุปสรรคว่าโค้งสุดท้าย แต่แบรนด์ก็ไม่คาดคิดว่าชีวิตตัวเองเนี่ยปีสุดท้ายจะมาเจออุปสรรคที่เป็นแบบระดับโลกเบอร์นี้เนาะ ทีเนี้ยนอกเหนือจาก เรื่องของการเรียนแล้วเนี่ยคือตอนนี้สภาพจิตใจเนาะกับสภาพร่างกายนะคือสภาพจิตใจก็คือว่าจะมีความรู้สึกแบบ ขี้เกียจไม่ค่อยอยากทำอะไรสักเท่าไหร่พูดตรงๆทุกอย่างจะดูเนิบช้าไปหมดไม่ค่อยอยากทำอะไรนะแต่ในขณะเดียวกันมีงานกองเต็มไปหมดก็จะรู้สึกว่า งานเท่าไหร่ก็ทำไม่ทันสักทีอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีความแบบ feeling แบบนี้นะครับรวมถึงร่างกายเนี่ยสิ่งที่เป็นคือ มีอาการทางกายที่เกิดจากอาการทางใจอ่ะคือเหมือนเราหวาดระแวงพารานอยกับ covid19 เราจะมีอาการต่างๆเช่น อยู่ๆเจ็บคอ อยู่ๆมีอาการตัวอุ่นๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่มีอาการไอหรือว่ามีมีอาการหายใจติดขัดแดงสิ้นก็เอ๊ะติดหรือยังวะคือจะคิดอย่างนี้ตลอดเวลาแล้วประจวบเหมาะกับช่วงที่ก่อนหน้านี้อังกฤษเนี่ยอยู่ในเดือนมีนาซึ่งเป็นท่าหน้าสปริงแต่อากาศหนาวมากกลางคืนแบบหนึ่งองศาสององศากลางวัน หกเจ็ด องศาซึ่งมันเย็นมาก มันก็ทำให้เราเกิดอาการแบบ เป็นอาการเกิดจากการแพ้อากาศได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ณวันนี้ฮะวันที่ห้าเมษายนซึ่งเป็นวันอาทิตย์ซึ่งจริงๆไบรอันจะต้องแบบบินไปที่ประเทศประเทศหนึ่งแล้วก็จะได้ถ่ายคลิปแล้วแต่ก็ไม่ได้ไปนะครับทีนี้ไบรอันออกไปซื้อของฮะ บรรยากาศที่นี่คือเนื่องจากที่นี่เป็นเมืองเล็กๆเนาะ Canterbury เนี่ย ถ้าเป็นอากาศแบบวันนี้สิบเจ็ดองศาแดดดี sunny ฟ้าใสมากและเป็นวันอาทิตย์เนี่ย คนจะต้องออกมา เดินแบบว่าสูดอากาศเดินชมนกชมไม้อะไรเงี้ยแล้วก็บริเวณ high street หรือว่าถนนตรงกลางเมืองนี่จะต้องคนเต็มไปหมดแต่บรรยากาศวันนี้คือ ไม่ถึงกับคนแบบศูนย์นะแต่ก็คือน้อยมากน้อยจริงๆคือความแบบดูเบาบางตาไปเลยคือส่วนใหญ่คนออกมาคือออกมาซื้อของจริงๆหรือบางคนออกมาวิ่งออกกำลังกายก็ยังทำได้นะครับในช่วงล็อกดาวน์ตรงนี้เดี๋ยวไปอาจจะ insert ภาพแบบว่า บรรยากาศให้ดูว่ามันเป็นลักษณะยังไงนะส่วนการซื้อข้าวซื้อของรู้สึกว่าตอนนี้ดีขึ้นเล็กน้อยถ้าช่วงแรกๆเนี่ยจำได้เลยว่าคือเนี่ยเป็นคนตั้งแต่ตั้งแต่แบบช่วงโควิดเนี่ยยังรับว่าร่างกายรวนมากคือกินนอนไม่เป็นเวลามากซึ่งไม่ควรทำนะฮะแต่มันเกิดขึ้นแล้วคือว่า กินเมื่ออยากกินนอนเมื่ออยากนอนและไม่มีไม่มีวงจรเวลาที่ควรจะเป็น แล้วพอออกไปซื้อของเนี่ยช่วงแรกๆนะ ต้องบอกเลยว่าเนื้อสัตว์อะ ถ้าไม่ไปตอนเช้าไม่ได้กินไปตอนบ่ายคือเนื้อสัตว์เกลี้ยงทั้งชั้นอย่างที่หลายๆคนเคยแชร์ภาพและมีช่วงหนึ่งคือทิชชู่ก็คือเกลี้ยงทั้งชั้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยคือมันเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นจริงๆนะที่เห็นภาพกันแต่ณวันนี้ห้าเมษาหรือว่าก่อนหน้านี้ สองสาม วันเนี่ยสิ่งที่เห็นก็คือว่าโอเคไบรอันไปตอนบ่าย น่องไก่ปีกไก่สะโพกไก่เลาะกระดูกหมูสามชั้นหมูสับตอนบ่ายยังมีให้ซื้อกินแล้วนะฮะตอนนี้คือสถานการณ์ดีขึ้นไปชั้นทิชชู่ทิชชู่เต็มครบปกติ นะครับ ตอนนี้ก็คือของกินอะไรเนี่ยก็ค่อนข้างดีขึ้นไม่ต้องแบบรีบไปแย่งซื้ออะไรขนาดนั้นแต่ว่าสิ่งที่กระทบเรื่องอาหารการกินคือร้านอาหารน่ะ ส่วนใหญ่อะปิด เลย ฉะนั้นตอนนี้ไบรอันก็จะต้องอยู่กับการที่ต้องทำกับข้าวไปด้วยอะไรเงี้ย แล้วก็ทำงานไปด้วยอะไรเงี้ย ก็จะเป็นชีวิตแบบประมาณแบบนี้นะฮะ แล้วก็ในเมืองค่อนข้างแบบ โล่งเงียบสุดๆนะครับ ก็เลยขออนุญาตทำ EP พิเศษอันเนี้ยขึ้นมาเพื่อเล่าสถานการณ์ เพราะหลายๆคนก็ทักมาว่าสถานการณ์ที่นี่เป็นยังไงบ้าง เห็นข่าวแล้วมันน่ากลัวจังเลยนั่นนู่นนี่ มันก็น่ากลัวแล้วก็ตระหนักนะครับ แล้วผมไม่ใส่หน้ากากอนามัยหรอ คือบอกตรงว่าที่นี่หน้ากากอนามัยเนี่ยหาค่อนข้างยากนะครับ ก็เลยพยายามใช้วิธีการคือกลับมาบ้านก็คือพยายามล้างมือด้วยสบู่ตลอดไม่ประมาทนะฮะ แล้วก็ บังเอิญโชคดีว่าใน Canterbury เองเนี่ย ยังไม่เจอผู้ติดเชื้อสักเท่าไหร่นะครับใน confirm case เนี่ยจะเจอในเคนในเมืองอื่นๆใช่ แล้วก็รวมถึงระบบของซูเปอร์มาร์เก็ตเองเนี่ยก็ทยอยปล่อยคนเข้า แล้วการที่ยืนรอคิวก่อนเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยก็คือยืนเว้นระยะห่าง สอง เมตรทั้งหมด เข้าไปในซูเปอร์มาร์เก็ตก็คือมีการแบบติดสกอตเทป เลยว่า สอง เมตรคือประมาณนี้ แล้วให้เข้าออกคนละทาง คือเข้าหนึ่งทางแล้วก็ออกหนึ่งทาง เพื่อไม่ให้เดินสวนกันในทุกที่นะครับ ก็เป็นมาตรการที่เขาตอนนี้เขาก็ล็อกดาวน์จริงจัง แล้วก็บางทีก็เห็นรถตำรวจเนี่ยคือมีการขับตระเวนดูเหมือนกัน เพราะเขาไม่อยากให้คนเนี่ยไปรวมตัวเยอะๆ เพราะว่าเขาออกกฎแล้วว่าห้ามออกจากบ้านเกินสองคนต้องเป็นคนในครอบครัวออกกำลังกายได้ หรือว่าออกไปซื้อของเท่าที่จำเป็นเท่านั้นนะครับ ก็ ยังไงก็ขอให้ทุกคนผ่านพ้นวิกฤต covid19 นี้ไปให้ได้ด้วยกันนะฮะ ซึ่งไบรอันเองก็พยายามพลิกวิกฤตเป็นโอกาสในตอนนี้คือตัดสินใจทำวิจัยนะฮะเรื่องราวเกี่ยวกับการรับรู้แบบความรุนแรงของ covid19 ในเชิงสาขาที่ไบรอันกำลังเรียนอยู่นะครับ ถ้าใคร อยากจะถือว่าช่วยนะฮะในเรื่องของความรู้วิชาการตรงนี้นะครับ ให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมนะก็ ฝากตอบแบบสอบถามของไบรอันกันด้วยนะครับ ก็ ขออนุญาตร่ำลาไปเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ